ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมนะครับเชฟโรเลตตาสองชั้นนะครับ จากกระบะเดิมนะครับ กระบะเปิดสามด้านของทาทา มาดัดแปลง ดัดแปลงเป็นกระบะดั้มนะครับ ทำโดยนะครับอู่เอการยางนะครับ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งนะครับ จากกระบะเปิดสามด้านธรรมดาธรรมดานะครับ มาแปลงใส่หัวจงอาง ฝาท้ายเปิดสองระบบนะครับ ที่อู่เอการยางนะครับอำเภอนาแกนะครับ กลับมาชมตอน เอาดำลงนะครับสวยๆเนียนๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถของท่านสทมิตรชัยนะครับ อำเภอโคกศรีพันธ์จังหวัดนครพนม ท่านให้ความไว้วางใจกับอู่เอกัญญานะครับเป็นผู้ดูแลให้ ครับขอบคุณมากครับ